เห็นบ่จ้าเพื่อนๆในชีหอมเสิร์ช เตรียมของที่สิตัดชีหอมจ้าเพื่อนๆ มาบัดนี้มาตัดน้ำเสิร์ชจ้า มานั่งตัดซอยกัน โอ้ย เสร็จก็สิมาตัดไอ้อันนี้ต่อเพื่อนๆเสร็จไปเก็บผักมา หลังจากที่เอเก็บช้อนส้อมเขาที่เรียบร้อยแล้วเสร็จก็สิมาตัด เขาเอิ้นอีหยังในบักใน ในชีหอมจ้ะ เสร็จบ่รู้จักว่าเสร็จเก็บเร็วเกินไปบ่ เขาเก็บจั่งใดเวลาเขาเก็บเขาปล่อยให้มันเหี่ยวตายยังจะไปเอาในมันหรือว่าเขาเก็บก่อน ก่อนที่มันสิตายเพื่อนๆผู้ใดเขียนเอ้ผู้ใดรู้เขียนมาบอกเสิร์ชหน่อยเด้อ ตรงนี้เสิร์ชรู้สึกว่าบางในมันยังน้อยๆอยู่เดะ มันจะเกิดให้เสิร์ชบ่ปีหน้าเพื่อนๆคันเสิร์ชตัดก่อนเวลา อย่าลืมเขียนมาบอกเสิร์ชเด้อจ้าเด้อ ว่ามันชีลาวเด้อชีหอมโอ้ยอันนี้ยังน้อยๆอยู่เพื่อนๆเบิ่งในเสิร์ชตัดมาก่อนโอ้เสียดายเดะ อันใหญ่ก็ใหญ่อยู่จ้าแต่ว่าอันน้อยมันอยากอ่อน กว่าจักหน่อยโอ้ย อ่อนโพดเพื่อนๆ เสิร์ชตัดมันนิดเดียวนึงเด้นี่เพราะว่าเสิร์ชบ่มั่นใจ บ่มั่นใจว่าของเฮ็ดถูกบ่ หอมเพื่อนๆ อันนั้นมันอ่อนนะเสิร์ชก็สิบ่เอาดอก ตัดหอมไปก็คุยกันไปเนาะเพื่อนๆเนาะ อยากกินลาบเพื่อนๆอยากกินผักชีหอม โอ้ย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  คลิปเสร็จเป็นตาน่าเบื่อบ่เพื่อนๆ เสริฐก็เฮ็ดคลิปแบบหัวเราะบ่เป็นเนาะแบบสนุกสนานร่าเริง เพราะว่าชีวิตเสริฐมันบ่เป็นจั่งซั้นจ้ามันบ่เป็นแบบอิหยังล่ะม่วนหรือว่าสนุกสนานนั่นนะชีวิตเสริฐมันสิเป็นแบบแข็งๆห้าวๆเพื่อนๆเนาะคนบุกบั่นคนสู้จ้าก็เลย เลยบ่ค่อยหัวบ่ค่อยยิ้ม แต่ว่าที่จริงเสริฐเป็นคนใจดีเดะเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งตามสีหน้ากับหน้าตาเอาเด้อเพื่อนๆเด้อเบิ่งตามดวงตาจ้า คนสู้ชีวิตเพื่อนๆ คนอยู่ซื่อๆบ่เป็นเดะเสิร์ช อืมเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เอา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  อากาศเยอรมันช่วงนี้ก็อยากเย็นแล้วเด้อเพื่อนๆ รักษาสุขภาพกันเด้อจ้าเด้อ เสิร์ชก็สิเฮ็ดคลิปของเสิร์ชไปจั่งซี้ล่ะ รายชั่วโมงก็บ่เพิ่มจักเที่ยเพื่อนๆ บ่มีสิได้เป็นยูทูบเบอร์นำเขาดอก บ่มีสิได้เงินนำเขาดอก อันใดที่ YouTube บ่ให้เฮ็ด เสิร์ชเฮ็ดดีดีเพื่อนๆ <laughs> ผิดกฎเขาเขาก็หักชั่วโมงออก <laughs> เสิร์ชก็บ่ได้สนใจหักก็หักไปโลด เหลือก็เอาไว้เท่านั้นล่ะ แม่นบ่เพื่อนๆซีเรียสอิหยังมากมาย เฮาเฮ็ดเพื่อความสนุกสนานจ้า ได้เงินก็ดีบ่ได้ก็บ่เอามีส่ำนั้นล่ะเพื่อนๆ คลิปใดที่เสิร์ชเบื่อๆเสิร์ชเบิ่งแล้วเสิร์ชเบื่อๆมันโดนแล้วเสิร์ชก็รีไปจ้าเขาบ่ให้รีเสิร์ชก็รี <laughs> เพราะว่าเสิร์ชบ่มีเวลาหลายเพื่อนๆเสิร์ชก็อยากฟ้าวเบิ่งให้มันจบเนาะ โอ๊ยก็ซะมาอ่อนแท้เนาะ อย่าลืมเขียนมาบอกเสิร์ชเด้อนี่ ตัดก่อนเวลามันเป็นหยังบ่ ยังเขียวๆอยู่นี่หรือเขาต้องตัดให้มัน ตัดตอนแห้ง ลูกเสิร์ชก็เล่นเกมอยู่แต่เรือน <coughs> แต่เรือนพู้นเพื่อนๆ สามีก็ไปออกกำลังกายตามปกติล่ะจ้า ครอบครัวนี้คือครอบครัวบ่ บ่อิหยังบ่ อืมเสียงบ่ดังอะนะ อยู่ไผอยู่มันเฮ็ดหน้าที่ไป เสิร์ชก็มีหน้าที่ต้องไปส่งลูกนำจ้าไปลูกส่งลูกไปเฮ็ดงานเนาะ ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเพื่อนๆ แต่ว่าก็ปล่อยลูกบ่ได้ เมื่อยปานใดก็ต้องอดเอาจ้า เพิ่นว่าแม่ ลูกสิเอาเงินค่าน้ำมันให้แม่อยู่ดอก เสือก็เลยว่าโอ๊ยแม่บ่เอาดอกลูกเอามาหยังเอาแต่บักหลามีเงินส่ำนี้แม่ก็พอใจแล้ว แม่ก็มีเงินใช้แม่บ่เอาดอกลูกค่าน้ำมัน บุกมีกำลังใจถามแม่แม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูกแค่นี้แม่ก็มีแรงแล้ว ที่บุกถามแม่ว่าแม่เมื่อยบ่เพิ่นถามแม่แม่มื้อนั้นแม่ เพิ่นเห็นแม่เมื่อยเพิ่นเลยถาม แม่ตื่นแต่เช้ามาหามามาส่งบุกแม่เมื่อยบ่เพิ่นถาม ส่ำนี้ก็ดีกว่าเงินนั่นล่ะลูกเอ้ยเสร็จก็เลยว่าจั่งซี้เพื่อนๆ เว้าไปคุยไป อ่ะอ่อนก็สิตัดเอามันเบิดเพื่อนๆเนาะตัดไว้โลดเนาะเพื่อมันเกิดเนาะจ้ะเนาะ มันอาจสิเกิดให้เสิร์ชก็ได้ อืม